ช่วงโซนสุขภาพกายในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องสมุนไพรไทยกันครับ อย่างที่ทราบไปแล้วนะครับว่าสมุนไพรไทยของเรานะครับมีสรรพคุณมากมายแต่อย่างไรก็ตามนะครับการใช้สมุนไพรไทยนะครับต้องใช้ตามหลักของการแพทย์แผนไทยที่ถูกต้องด้วยนะครับ
โดยเราได้รับเกียรติจากแพทย์แผนไทยประยุกต์ปรางทิพย์เทียนทอง แพทย์แผนไทยปฏิบัติการกลุ่มงานการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอปุ๊กแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ โอ้โหดีใจมากๆเลยนะครับที่เจอคุณหมอปุ๊กนะครับ
จะไปเจอคุณหมอใช่ไหมคะเออ
ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอเลยว่า
ค่ะ
คำว่าสมุนไพรเนี่ยคุณหมอให้คำนิยามสมุนไพรว่ายังไงครับ
ค่ะ
สมุนไพรก็คือในนิยามของหมอนะคะ ก็คือวัตถุเนาะที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นจากพืชจากสัตว์นะคะ
ครับ
หรือว่าจากแร่ธาตุเนี่ยเป็นตัวที่แบบใช้ในการดูแลสุขภาพค่ะ
อืม อา
อืม อ
หรือว่า
ืม
ครับ
เป็นวัตถุที่มาจากธรรมชาติ
อ
ครับแล้วจาก
นะคะ
ืม
พืชมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
อืมอืม
สมุนไพรที่ที่เป็นวัตถุธาตุนะคะมามีสามประเภทด้วยกันนะคะอันแรก
ครับ
อืม
ก็คือเป็นพืชวัตถุนะคะ
ครับ
อืม
สัตว์วัตถุแล้วก็ธาตุวัตถุค่ะ
ค่ะ อืม
พืชวัตถุ ก็คือหมายถึงว่าสมุนไพรทั่วๆไปที่เป็นต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นผลดอกใบนะคะ
เออที่เราคุ้นเคย
อา
ส่วนธาตุวัตถุนะคะธาตุวัตถุก็อย่างเช่นพวกกำมะถัน
ครับ
ดีเกลือนะคะพวกสัตว์วัตถุนะคะก็จะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเขาสัตว์นะคะกระดูกสัตว์นะคะหรือหนังสัตว์อะไรเงี้ยที่ที่เอามาเป็นส่วนประกอบของตัวยา
อา ครับ อย่างที่เราเคยเห็นตามร้านยาจีนที่จะเป็นอะไรม้าน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
ใช่ใช่
เออใช่
ไหมครับ
ค่ะ
ใช่คล้ายๆ
อ้อ
ใช่
เปลือก
อย่างนั้น
เขากวางอะไร
หอย
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
เขากวางแล้วก็ลิ้นทะเลลิ้นฟ้าลิ้นทะเลนะครับ
ลิ้นทะเล อ่าใช่ค่ะ
อืม
บางคนอาจจะรู้จักสมุนไพรไทยมานานแล้ว แต่ว่าใช้ไม่เป็นอย่างต่านเนี่ยก็บอกตรงเลยว่าใช้ไม่เป็นในความคิดนะคะ
อ่า
ครับ
สมุนไพรคือดีไปหมดกินอะไรก็
ใช่
อืม
ดีไปหมดแต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะสมุนไพรเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียมีประโยชน์มีโทษนะคะดังนั้นถ้าถ้าเรากินแบบไม่ผิดไม่ถูกวิธีนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้
อาครับ
อ
ครับเออื
มคำว่าไม่ดีกับดีคือมันแยกกันยังไงคะบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกเพราะทุกคนก็คิดว่ามันต้องดี
อา
ดี
หมดแหละเออ
เพราะสมุนไพรเราคิดว่าไม่ไม่มีผลเป็นพิษเป็นภัยกับร่างกายเรานะครับคุณหมอครับแสดงว่าสมุนไพรเนี่ยต้องให้ทั้งคุณและโทษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คิดว่าไม่มีโทษถูกค่ะ
ใช่ค่ะสมุนไพรนะคะนอกจากมีคุณแล้วเนาะก็ยังมีโทษนะคะซึ่งมันก็แบ่งเป็นสามประเด็น
ครับ ครับ
หลักๆด้วยกันนะคะก็คือประเด็นแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นโทษจากตัวโรคนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่าสมุนไพรมันดีเนาะแล้วก็เป็นโรคประจำตัวอย่างเบาหวานความดันไขมันอยู่นะคะก็อยากใช้สมุนไพรแทนยาแผนปัจจุบันเพื่อรักษากลุ่มอาการเหล่านี้นะคะเพราะว่าสมุนไพรทุกตัวเนี่ยไม่ได้ใช้ในการรักษาอาจจะใช้ในการส่งเสริมตัวโรคอย่างเดียวนะคะทำให้ตัวโรคลดลงหรือว่าอาการดีขึ้นแต่ว่าไม่ใช้รักษาโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประเด็นที่สองก็คือการใช้สมุนไพรเป็นพืชพิษนะคะอย่างเช่นเราใช้ยี่โถเนาะใบยี่โถเนี่ยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการ
ครับ อืม อาครับ ครับ อา ครับ ครับ อืม
ทำให้หัวใจเต้นช้าลง
อาครับ
หากไปใช้ใบยี่โถเข้านะคะก็มีผลต่อเรื่องของการเต้นของหัวใจหรือว่า มะเกลือนะคะมะเกลือสุกที่มันใช้ในเรื่องของการขับพยาธิเนาะส่วนที่เป็นสีดำๆเนี่ย
อา อา ครับ
มันมีสารที่ทำให้เป็นอันตรายต่อจอประสาทตาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรา
อื มๆ
อ๋อ
เผลอไปกินข้าวปุ๊บอันนี้ก็ถือว่าเป็นพืชที่ให้อันตรายต่อร่างกายนะคะค่ะส่วนประเด็นที่สามนะคะเป็นเรื่องของสารพิษเนาะสมุนไพรเนี่ยมีโอกาสที่จะไปปลูกในพื้นที่ที่มันมีพิษ
ครับ ครับ
อืม
นะคะการสะสมของพวกตะกั่วของ
ครับ
อืม
กัมมันตรังสีต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาครับ
อืม
ซึ่งมันก็อาจจะปนเปื้อนมากับสมุนไพรที่เรารับประทานด้วย
พอรู้อย่างงี้เราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะพี่ป๊อป
ใช่ครับ
ทีนี้เราจะมาเลือกใช้ยังไงคะว่า เฮ้ย กินแล้วมันถึงจะดีกับเรา
ถ้าเรากินสมุนไพรผิดเนี่ยก็จะทำให้เราได้สรรพคุณไม่ไม่ถูกต้องนะคะดังนั้นเรามีหลักการในการเลือกสมุนไพรนะคะห้าห้าถูกด้วยกันเนาะหนึ่งก็คือต้องเลือกให้ถูกต้นส่วนที่สองก็คือถูกส่วนเนาะ
ครับ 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 ครับ
อ่าสมมติว่าฟ้าทะลายโจรคุณสมบัติเขาใช้ทั้งต้นนะคะเรานำส่วนเฉพาะส่วนเมล็ดหรือว่าส่วนลำต้นอย่างเดียวมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้คุณสมบัติทางยาลดลงหรือ
ครับ อืม อา ครับ
อืม
สมุนไพรบางชนิดใช้ต้องใช้รากในการรักษา
อา
อืม
ครับ
เราใช้ลำต้นของเขามาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าดีแต่ไม่รู้ว่าใช้ส่วนไหนอ่ะอันนี้ถ้านำมาใช้ก็ผิดวิธีแล้วก็ไม่ได้คุณสมบัติทางยานะคะถูกที่สามก็คือถูกวิธี
อืม อา ครับ อืม ครับ
เขาบอกให้เอาไปใช้ในการรับประทานแต่
อา
อืม
เราเอามาทาผิว
อ
อา
อ่า
ืม
อันนี้ก็คือผิดและผิดวิธีแล้วนะ
ก็ผิดวิธีแล้วครับ
อืม ๆ ๆ
คะอ่า
ส่วนที่ สี่
ค่ะอืม
ส่วนที่สี่นะคะถูกขนาดเนาะถูกขนาดก็คือปริมาณเนาะถ้าเขาให้ทานปริมาณแบบยาต้มเนาะทานหนึ่งแก้วต่อวันแต่เราทานแค่สามสิบซีซีต่อวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ายาดีแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่
ครับ อา ครับ อา อา
ไม่ดีสักที
ได้ผลกับเรา
อา
<chuckles>
ใช่อันนี้ก็
ครับ
เออ
คือปริมาณมันไม่เหมาะสม
ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็ถูกสุดท้ายก็คือถูกโรคนะคะ
ถูกโรคครับ
ค่ะอืม
อ่า ถูกโรคนี่ชัดเจนเลยถ้าสมมติว่าต้องการแก้ไขง่ายๆเลยนะคะแต่ว่าเอาสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนอย่างเช่นเอาขมิ้นชันมาแก้ไขอย่างเงี้ยค่ะก็แทนที่ไข้เราจะหายก็
ครับ อ้อ ไม่ได้แล้วอืม
อืม
ก็ไม่ได้ผล
ไม่หาย
นะคะ
ต้องเรียนถามคุณหมอนะครับว่า แล้วในปัจจุบันนี้นะครับ เอ่อ มีการใช้สมุนไพรในรูปแบบไหนบ้างอะครับ?
สมุนไพรที่เรานำมาใช้ในทุกวันนี้นะคะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นยาต้มนะคะยาลูกกลอนยาแคปซูลนะคะ
ครับ อืม ครับ
ยาฝนยาทายาพอกนะคะ
อืม
อืม
มีหลากหลายวิธีด้วยกันเลยขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ
กับว่าเราต้องการนำมาใช้ดูแลสุขภาพในด้านไหนนะคะ
ครับอา
อื
อ่า
ม ๆแล้วถ้า
อย่างยกตัวอย่างในลูกกลอน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อา ๆค่ะ
เพราะตอนเนี้ยเราก็ เราเด็กรุ่นใหม่อย่างน้องโบตั๋น อย่างเงี้ย ก็อาจจะงง
ค่ะ
ๆ เอ๊ะ ลูกกลอนมันเป็นยังไงนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็คงจะงงด้วย ไอ้คำว่าลูกกลอนเนี่ย มันใช้ในโรคประเภทแบบไหน ประเภทไหน อย่างเงี้ยครับ
ยาลูกกลอนนะคะส่วนใหญ่ที่เหมาะสมก็จะเป็นพวกกลุ่มยาอมนะคะอ่าคือยาลูกกลอนเนี่ยมันจะเป็นผงเนาะแล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งหรือแป้งแบะแซนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยการปลดปล่อยของตัวยาเขาจะให้ค่อยๆปลดปล่อยออกมา
ครับ ครับ อ๋อ ค่อย ๆ ปล่อยตัวยาออกมาใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ค่ะก็จะเน้นเป็นกลุ่มยาอมมากกว่าที่แบบอมได้ตลอด
อืม ครับ
อ๋
วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ แล้วแล้วในเรื่องของการรักษาโรคมีไหมครับ?
อ
ในเรื่องของการรักษาสมัยก่อนเนี่ยนิยมทำเป็นยาลูกกลอนเพราะว่าถือว่าเป็นยาที่ทำได้ง่ายเนาะ
อา
ชาวบ้านก็สามารถทำได้
ปั
ครับ
นะคะ
้น ๆ
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปแบบของกลุ่มยาอายุวัฒนะ
อืม ค่ะ
อ๋อ แล้วแบบยาต้มล่ะครับคุณหมอ
ๆอืม
ว่า เออ ตอนนี้มันก็
อืม
มีหลาย ๆ อย่างเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรื่องละคงละครก็เข้ามาด้วย เราเห็นเรื่องหม้อยาแล้ว
ใช่ๆ
เออ ต้องเอาไปต้มยา
ค่ะๆเออ
อย่างเงี้ยครับ
ๆ ๆ
ยาต้มก็ถือเป็นเป็นการทำยาที่ทำได้ง่ายเช่นเดียวกันนะอยู่ในวิถีชีวิต
เรา ครับ
อืม
เนาะใครที่ทำกับข้าวทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถต้มยาเป็นแต่ว่า
ครับ อา
อืม
จริงๆแล้วเหมือนง่ายแต่ก็ก็ยากเหมือนกันนะถ้า
ครับ
ค่ะ
ใครที่แบบไม่รู้อาจจะต้มผิดวิธีนะคะ
เออ
อย่างง่ายๆเลยการต้มตีผลาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
ต้มตีผลาครับอา
ตีผลาค่ะซึ่งเป็นตำรับยาที่ช่วยเรื่องของแก้ไอขับเสมหะใช่
อืม อื
อ
ไหมคะ
ม
า
บอกว่าตัวเนี้ยก็จะมีวิตามินซีสูงเนาะมีคุณ
อืม
ครับ
อืม
คุณสมบัติทางยาซึ่งในความเข้าใจของเราถ้าเราต้มยาเข้มข้นเนี่ยน่าจะได้คุณสมบัติที่ดีนะคะแต่ตัวตำรับเนี้ยมันก็มีงานวิจัยนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
อา อา ครับ
อือๆ ๆ
ฤทธิ์ในเรื่องของการบำรุงร่างกายเนี่ยแนะนำให้ต้มแค่เดือดจะได้รสชาติเปรี้ยวแต่ว่าถ้าเราต้มเคี่ยวไปเลยเนี่ยมันจะได้รสชาติฝาดอย่างเงี้ย
อ
อืม
ค่ะ
ื
ซึ่งความฝาดเนี่ยเราใช้ในเรื่องของการสมานเนาะอ่า
ม ค่ะ
ครับโอ้
ๆ
นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดคุณหมอไม่มาบอกนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเรา เราเห็นเรื่องของตี
แยกไม่ออกเนาะ
เออแยกไม่ออกว่าตีผลาแล้วเราต้มยังไง
เออ เออ
เพราะส่วนมากเราได้ของแห้งมา ใช่ไหมครับ น้องโบตั๋น
ค่ะๆใช่ค่ะ
ที่เราเคยทำกัน เราก็จะเคี่ยวกันอยู่แบบ เออ ออกมาเยอะ ๆ ให้น้ำดำ
ใช่ใช่ค่ะ
ๆน้ำดำ ๆ
ความคิดเนาะ
ใช่
เอ่อ
ความคิดที่มันผิดเนาะ
ค่ะ
เราเพิ่งรู้ เพิ่งทราบจากคุณหมอเนี่ยว่าต้มพอให้มีออกรสเปรี้ยว
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วออกฝาดนิดๆ
ค่ะๆ อ
ก็จะได้สร
ใช่
า
รพคุณที่ดีกว่าด้วย
ใช่
อืมอา
เราน่าจะเคยได้ยินเรื่องของยาระบายรู้ถ่ายรู้ปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อาครับ
ใช่
า
ถ้าเราอยากต้องต้องการระบายอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้คุณสมบัติจากรสเปรี้ยวแ
ค่ะๆอา
อา
ต่ว่ารู้ปิดก็คือเราจะได้คุณสมบัติจากรสฝาดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้มเดือดไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะเริ่มมีความฝาดออกมาอย่างเงี้ยค่ะจนไปทำให้อ่าการขับถ่ายของเราเนี่ยลดลงอะไรอย่าง
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ อ
เงี้ยค่ะ
อ๋อ มันก็เลยแบบ
า
อืม ทำให้เหมือนท้องผูกไปเลยใช่
อ
ใช่ใช่
ไหมครับ
าอา
ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ยาสมุนไพรแบบผิด อา อาจจะต้มผิด หรือว่ากินผิด กินเกินขนาด หรือว่าใช้ยาไม่ถูกประเภทกับตัวของโรคของเรา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอันตรายขนาดไหนคะ?
ครับ
จริงๆยาสมุนไพรก็อันตรายกับร่างกายค่อนข้างค่อนข้างน้อยนะคะ side effect เมื่อเทียบกับยาแผนปัจจุบันเนาะ
อืม มีผลยังไงบ้าง? อืม อาค่ะ ค่ะ
ถ้าแต่ว่าถ้าเราแบบเกิดไปพลาดเนาะกินผิดโรคผิดวิธีไปนะคะอันดับแรกเลยก็คือหยุด
อือ ๆ ๆมีผลยังไง? อืม
หยุดรับประทานทันทีนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ถ้าแบบมันเกิด side effect ต่างๆกับร่างกายอาจจะต้องใช้ตัวช่วยเนาะอย่างเช่นรางจืดนะคะ
อา
อืม
ตัวนี้เป็นตัวใช่
ก็ต้องมาแก้กัน
อื
เป็นตัวที่ช่วยขับสารพิษในร่างกายหรือว่าการดีท็อกซ์นะคะการทำให้ขับถ่ายหรือ
มตัวล้าง อืม
ครับ
ค่ะ
การทำให้อาเจียนเพื่อเอาพิษต่างๆออกจากร่างกาย
เออ
คือไม่ได้อันตรายมาก แต่ถามว่ามีผลไหมมีผล
ใช่ค่ะ มีผล ใช
เอ่อ ๆ
แต่ถ้าเผลอกินไปนิดนึงอาจ
อา
ค่ะ
จะผลน้อยกว่าการที่แบบเรากินต่อเนื่องทุกวันทุกวันทุกวันแล้วค่อยมาส่งผลทีหลังอันนี้อาจจะมีการสะสมอยู่ในร่างกายมากกว่า
ครับ
อืม เราจะรู้ได้ไงคะว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันอันตราย มันมีผลกับเราแล้ว เรากินผิดประเภท
อืม
ผิดขนาดแล้ว
อืม
อ่าอาการที่เป็นปกติของเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะอย่าง
อืม
ครับ
อืม ๆ
เช่นปกติเนี่ยตื่นขึ้นมาสดชื่น
อื
อืม
กระปรี้กระเปร่าทุกวันเลย
ครับ
ม ๆ ๆ ๆ
อันเนี้ยแล้วอยู่ดีๆแบบเอ๊ะทำไมรู้สึกเพลีย
อา
วันนี้มันผิดปกติรู้สึกแบบลุกไม่ขึ้นอะจากทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้อง
อืม
อืมๆ
ไปหาสาเหตุแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดจากยาที่เรากินไปก่อนหน้านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เดี๋ยวต้องขอยกตัวอย่างคุณ ให้กับคุณหมอหน่อยนะครับ คือผมอย่างเงี้ย อย่างผมเป็นไข้หวัด เงี้ยครับ แล้วผมแบบว่า
อืม
คือเราอยากจะกินสมุนไพรเนาะเราก็เห็นมีฟ้าทะลายโจรอยู่เพราะว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันแก้ไข้หวัดเนาะที่ตามที่แบบสรรพคุณที่บอกไว้เนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ผมสามารถกินฟ้าทะลายโจรได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าเรามีอาการเนี่ยสามารถทานได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็สามารถทานต่อเนื่องไปสังเกตอาการเนาะในเรื่องของการดูแลว่าเอ้ยดูว่ามันเหมาะกับเราไหมกินไปแล้วมันโอเคไหมก็คือทานต่อเนื่องไปสามวันนะคะขนาดปกติเลยก็คือประมาณสี่คูณสี่
ครับ อืม
สี่คูณสามอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นอยู่กับร่างกายเราด้วย
ครับ สี่ก็คือสี่เม็ด
สี่เม็ด
อื
ครับสาม
อ่าก่อน
ม
เวลา
ใช่ค่ะ
อืมอืม
คือคือก่อนอาหารหรือว่าหลังอาหาร
ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้บางคนสมุนไพรเนี่ยถ้าก่อนอาหารเนาะมันจะทำให้ตัวยาดูดซึมได้ดีไม่มีผลต่อกระเพาะอะไรเงี้ยค่ะแต่ยาหลังอาหารส่วนใหญ่ก็คือจะมีผลระคายเคืองกระเพาะ
ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ อาครับ
อืม
อาหารแล้วก็ทานต่อเนื่องไปสามวันถ้าอาการไม่ดีขึ้นอันนี้ให้หยุดรับประทานยาเพราะว่ายาตัวนี้อาจจะไม่ได้เหมาะในเรื่องของการดูแลสุขภาพของเรานะ
ครับ
อ๋อมันม
อ๋อี
เพื่อนตัดเองอันนี้เป็นเคสคนใกล้ตัวเลยก็คือช่วงโควิดเนาะเขาก็กลัวว่าจะติดโควิดอะไรเงี้ยก็เลยใช้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยกินเพื่อป้องกันการ
ครับอา ครับ อ๋อดักไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ดักไว้ก่อนแล้วก็กินต่อเนื่องมาเป็นปีๆกินวันละเม็ดสองเม็ด
อืม
อ่า
ครับ
แบบนี้อันตรายไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วมันก็มีทั้งแบบอันตรายและไม่อันตรายนะคะถ้าคนที่อันตรายเนี่ยก็คือคนที่แบบอาจจะเป็น ตัวเย็น
อื
อา
อ่ามีภาวะเย็นหรือว่าภาวะชุ่มน้ำหรือว่า
ม
อ
ค่ะ
อยู่ใน
า
ค่ะ
ห้องแอร์สภาพอากาศที่มันเย็นตลอดเวลาอย่าง
ครับครับ
ค่ะค่ะ
เงี้ยค่ะอันนี้ก็เคยมี case study เนาะที่แบบคนที่อยู่ต่างประเทศ
อ
ค่ะ
แล้วก็กินเพื่อป้องกันเหมือนกันค่ะ
า
อา
ปรากฏว่ากินต่อเนื่องไปเป็นปีเลยมีอาการชาปลายมือปลาย
ครับ
โอ
เท้า
โอ
อ่อน้แรง
เออ
โดยไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าพอไปซักเนี่ยก็คือกินฟ้าทะลายโจร
ครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุก
อ้าว
ต่อเนื่องมาเป็นปีเลย
วัน เออแสดงว่าฟ้าทะลายโจร
อ่า
มันไปรดร้อน
เนี่ยเป็นยาเย็น
เป็นยาเย็นค่ะอัน
อืมไปรด
อ๋
นี้มีผล
ร้อน
อ
ต่อแบบคนที่อยู่ในสภาพอากาศที่มันเย็นแล้วก็แบบ
อยู่แล้ว
ครับ
กินเย็นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
อืมแล้ว
ค่ะอัน
ครับ
ข้างในเขาเย็นอยู่แล้วด้วย
นี้มีผลใช่ค่ะ
เออ
อันนี้มีผล
อ๋อ ค่ะแต่สมมุติว่าร่างกายเขาปกติหรือร่างกายเขาร้อนอันนี้ก็อาจจะไม่เป็นอะไรอ๋อ
ใช่
อืม
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วอาแต่ทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอถ้าสมมุติว่าในเคสที่แบบว่าเราสปรับยาเองอย่างเช่นคุณหมอบอกว่าควรที่จะกินร้อนด้วยเย็นด้วยแต่เราเองอะเราจะคาดคะเนเองได้ไหมคะว่าเฮ้ยฉันเริ่มกินร้อนเยอะไปแล้วฉันมากินเย็นมันจะดูยังไงอะหมอหรือมันควรจะต้องปรึกษาแพทย์หรือเปล่าเรื่องแบบนี้
ครับ
จริงๆแล้วถ้าก่อนที่จะรับประทานยาเนาะเพื่อรักษาหรือดูแลสุขภาพ
เออ ค่ะ
อืมครับ
นะคะอยากให้ปรึกษาหมอก่อนเพื่อเพื่อเป็นแนวทางเนาะบางทีแบบแต่ละคนมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่แตกต่างกันไปซึ่งข้อจำกัดเนาะในเรื่องของการทานยาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะดังนั้นก็แนะนำให้ปรึกษากับหมอแผนไทยนะคะหรือว่าเภสัชกรที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องของสมุนไพรก่อนนะคะเพื่อที่ก่อนที่เราจะนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะได้เหมาะสมถูกต้อง
ครับ อืม ครับ ครับ
อืมอืม
แล้วก็มีความปลอดภัย
อา
คุณหมอคะสมุนไพรที่อยู่ข้างหน้าเรานี้มีอะไรบ้างแล้วมีคุณประโยชน์อะไรบ้างคะ
โอ้โฮ มันมีหลากหลายมากเลยนะครับ
อ่า
อันนี้เลยเหมาะกับตันใช่ไหมคะ
อันนี้ขมิ้นชันนะคะ
เอ
อา
อย่างที่บอกว่าขมิ้นชันเนี่ยเป็นสมุนไพรอุ่นๆเนาะที่แบบไม่ได้ร้อนเกินไป
อ นี่ ค่ะ อื
ครับ
ไม่ได้แบบว่ามีความเย็นเกินไปนะคะ
ม
อา
ค่ะค่ะ
ตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ในเรื่องของการดูแลส่งเสริมสุขภาพนะคะ
อา
ครับ
อ่าส่วนตัวที่สองเป็นลูกยอเนาะยอเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของเพิ่มการไหลเวียนเลือดเนาะโดย
อ
อา
เฉพาะในผู้หญิงนะคะ
ืม
ครับ
มีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอาการปวดท้องประจำเดือนหรือว่าเลือดลมไหลเวียนไม่ดีนะคะอ่า
อืมๆๆ ค่ะ
อืม
ส่วนตัวถัดไปเป็นรากสามสิบค่ะ รากสามสิบนะคะ เป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำราเนาะ
อืม
ก็ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพผู้หญิงนะคะ มันจะคล้ายๆกับตัวหนอนไตหยางเนาะ
อืม
อาครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีรสชาติขมนะคะ
อา อ๋อแล้วมันมี
อ๋อแต่อันนี้หอมอ่ะหอมน้ำผึ้งใช่ไหม
คุณหมอเหมือนเคยได้ยินชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ รากสามสิบ
คือ
อีกชื่อหนึ่งนะคะชื่อ
อะไรคะ
ครับ
สาวร้อยผัวค่ะ
เอาจริงเหรอคะ
อ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือชื่อนี้
า
เขาบอกว่าผู้หญิงไม่ว่า
ไม่ว่า
อายุเท่าไหร่ก็สามารถมีลูกมีสามีได้
ครับ ก็คือถ้าทานอันนี้
เออ
ใช่
งั้น
ใช่
ค่ะ <laughs>
ตันเก็บนะคะ <laughs> เออ
<laughs>
อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
นะคะตัวถัดไปมะขามป้อมค่ะ
ค่ะ
มะขามป้อมก็เหมาะกับน้องน้องโบตันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีรสเปรี้ยวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเรื่องของเสมหะนะคะ
ครับ
อ๋อ
ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายด้วย
ค่
โอ้โฮวิตา
นะคะ
ะ
มินซีสูงใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
อันนั้นให้น้องโบตั๋นทานได้ใช่ไหมครับ?
<laughs> ปิดท้ายด้วยแป้งร่ำนะคะ
<laughs>
อาทานได้เห
ค่ะ
หอมๆนะคะ
รอครับ?
เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการพอกผิวพรรณนะคะอ่า
ผิวอืมอืม
อ๋อ โอเค
ลดผดผื่นคันค่ะ
อืม
ครับแต่ก็เกิดจะเอา
อ๋อ
ทำ มาทำเป็นแบบถึงสมุนไพรที่กินได้ก็ทำ ก็กินได้ใช่ไหมครับ?
สำหรับแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่แนะนำใช้ภายนอก
ภายนอกดี
อ๋อ เป็น
เป็นยาพอก
กว่า
ภายนอก
มากกว่าค่ะ
อ๋อ
ครับๆ
สนใจอันนี้อะค่ะ
อา
แต่หมอบอกว่ารสมันจะฝาดฝาด
<laughs> ขมค่ะ
ขมแต่ว่าอันนี้เหมือนจะหอม
อันนี้หวาน
หอมเพราะอะไรคะ
อันนี้หวานแล้วใช่ไหมครับ?
ใช่อันนี้หวานแล้วค่ะ
อืม
ใช่อันนี้กลิ่นกลิ่นน้ำผึ้ง
เพราะว่าดองน้ำผึ้งมา
ใช่ค่ะ
อ่
ดองน้ำผึ้งมา
ใช่ไหมครับเออ
า
ค่ะ
และที่เห็นน้ำในน้ำชาถ้วยนี้ล่ะครับคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำรากสามสิบค่ะ
อ
อ
อ่า
า
อันนี้ผ่านกรรมวิธีมาเนาะ
ื ม
อันนี้ผ่านการดองน้ำผึ้งมานะคะ
อ
ครับ
แล้วเอาตัวเนี้ยไปต้มน้ำอีกทีหนึ่ง
ื ม
อ๋
โอ้ทานง่าย
เราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล
อ วันนี้นะครับไหน ๆ ก็คุณหมอแพทย์แผนไทยมาแล้วนะครับ ต้องขอถามเรื่องเกี่ยวกับการใช้สมุนไพร แล้วมันตรงกับธาตุเจ้าเรือนของแต่ละคนยังไงครับ ก่อนอื่นต้องให้คุณหมออธิบายคำว่าธาตุเจ้าเรือนก่อนเลยนะครับ
ธาตุเจ้าเรือนเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำนายโลกเนาะ
ค่ะ
จากวันเดือนปีเกิดนะคะจากพศเกิดอะไรอย่าง
อืม
ครับ
พอสอ
เงี้ยนะคะ
อ
ด้วย
ใช่
า
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องของแนวโน้มเนาะในการดูแลสุขภาพนะคะ ใน
ค่ะ
ครับ
ธาตุเจ้าเรือนจะบอกว่าเราเป็นคนธาตุอะไรนะคะปัญหา
ค่ะ อืม
อืม
สุขภาพมีโอกาสที่จะเป็นปัญหาด้านไหนบ้างนะคะแล้วก็
อืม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 
ครับ
อาหารที่ควรรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพ
อื
โอ
การออก้กำลังกาย
ม
การพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ
ค่ะอ่า
ครับ อืม
ื ม
พี่ป๊อปอ่า
อ๋อ ผมใช่ไหม ผมเกิดวัน วันพฤหัสครับ
ค่ะ อย่างพี่ป๊อปเกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะก็จะมีเรื่องของโครงสร้างที่ชัดเจนนะคะ
ครับ
เป็น
ครับ
ค่ะ
คนหนักแน่นมั่นคงนะคะ รสชาติอาหารของคนธาตุดินเนี่ยก็คือสามารถทานได้ทุกรสเลย
อ
โอ
ฝาดหวานมั้นืเค็มนะคะ
อาหวาน
ม
อ่า
มันเค็มทานได้หมด
สบายเลย
ใช่แต่ปัญหา
สบายเลย
ค่ะ
สุขภาพของพี่ป๊อปก็จะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่าย ท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอาๆ
ซึ่งการดูแลสุขภาพอาจจะเพิ่มพวกกากใยเข้าไป ส่วนของคุณโบตัน
น้องตั๋น
ตันเกิดวันศุกร์เมษายนอันนี้ต้องบอกปีได้ไหมคะหรือไม่เกี่ยวเอาแค่วันเ
<laughs> เอาแค่วันค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวเขารู้อายุครับ
ดือน แล้วเดือน <laughs> เดือนนะคะเดือนจะเป็นไหมคะ
<chuckles>
เมษาใช่ไหมคะอ่าถ้าเป็นวันวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคนธาตุน้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมษาเป็นน่าจะเป็นไฟนะคะอ่าก็
อ๋อเหรอ
อา
จะมีความ สมดุลอยู่ทั้งน้ำและไฟนะคะ
อ๋อ
ก็อาจจะไม่ไม่ร้อนเกินไปหรือว่าไม่เย็นเกินไปนะคะจริงๆแล้วโดยพื้นของธาตุน้ำเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของเสมหะเนาะความชุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อื มอืม
เจ้าเนื้อ
อืมอาเจ้า
ได้ง่าย
อืม
เนื้อเออ
อ่ะเป็น
อืม
ใช่อ้วนง่าย
หวัดเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะซึ่ง
เออใช่เลยใช่เลย
อ๋ออืม
สมุนไพรที่ใช้ในการดูแลก็จะเป็นสมุนไพรที่อุ่นๆอ่ะกินขมิ้นกินขิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลดเสมหะหรือว่าน้ำในร่างกายอ่าแต่ว่า
จริง อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ถ้าช่วงอากาศร้อนอย่างอ่าฤดูร้อนอะไรเงี้ยเราอาจจะมีความร้อนมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเติมด้วยความเย็นอ่าพวกบัวบกพวกอะไรอย่างเงี้ยฉ่ำๆที่แบบทำให้ความร้อนในร่างกายลดลง
ครับ อืม อา อ๋อ
แม่นมากเพราะว่าเป็นภูมิแพ
อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับสมดุล้อ่า
เป็นภูมิแพ้ด้วยแล้วก็ช่วงหน้าร้อนร่างกายข้างในก็ร้อน
อ๋อ
ใช่
ทีนี้คนที่บอกว่าอุ๊ยอยากจะทราบมั่งแล้วก็อยากจะทานสมุนไพรอย่างถูกต้องต้องสอบถามข้อมูลที่ไหนอะคะ
อา
อ่าอันนี้สามารถสอบถามได้ในใน
เออ
Facebook Fanpage นะคะของสมุนไพรอภัยภูเบศรนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม
ครับ
ถ้ามีโอกาสนะคะก็แวะไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะก็จะเจอคุณหมอแล้วก็ให้คำปรึกษาได้นะคะ
อา อา
ค่ะ
แบบ private ได้เลยค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดเราไปเนี่ยเราสามารถตรวจธาตุเจ้าเรือนได้ไหมครับ
อืม เออ
ได้ค่ะอย่าง
อา
เออ
ที่ที่ภูมิภูเบศรเองนะคะก็จะมีวงกลมท่าเจ้าเรือนเนาะสำหรับ
ค่ะ
ครับ
นักท่องเที่ยวนะคะไม่ต้อง
อา
อืม
ไปไม่ต้องตั้งใจไปรักษาก็ได้นะคะไปท่องเที่ยวไปชมพิพิธภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับๆเออ ครับ
ค่ะ
ก็สามารถไปดูท่าเจ้าเรือนที่นั่นได้นะคะ
ๆอุ๊ยใช
โอ้โฮดีเลยเนาะคุณตันงั้นเราไปกันไปตรวจธาตุเจ้าเรือนเนาะ
่ ใช
เอาแบ่บละเอียดๆเลย
นี่ขนาดตันพูดแค่วันกับเดือนนะ
ครับ
ก็รู้โรคของตันแล้ว <laughs> คุณผู้ชมก็พอจะทราบเรื่องของสมุนไพรแล้วนะคะว่ามีทั้งคุณประโยชน์แต่ถ้าเกิดว่าเราทานผิดนะคะก็อาจจะเกิดโทษกับร่างกายเราได้นะคะฉะนั้นอยากจะใช้ให้ถูกต้องนะคะก็มาปรึกษากับคุณหมอได้นะคะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปุ๊กมากนะคะ
เออ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณหมอปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลักการใช้สมุนไพรนั้นมีหลักในการเลือกใช้สมุนไพรแบบห้าถูกมาฝากกันดังนี้ หนึ่ง ถูกต้น เนื่องจากสมุนไพรส่วนใหญ่มีชื่อพ้องหรือซ้ำกันชื่อเฉพาะถิ่นที่อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันทั้งที่เป็นพืชชนิดเดียวกันหรือบางครั้งชื่อเหมือนกันแต่เป็นพืชคนละชนิด สอง ถูกส่วน พืชสมุนไพรแต่ละส่วน ราก ดอก ใบ เปลือก ผล หรือเมล็ดรวมถึงความสุกแก่อ่อนดิบของสมุนไพรอาจมีองค์ประกอบทางเคมีหรือสารสำคัญที่เหมือนหรือแตกต่างกัน สาม ถูกขนาดแม้ว่ายาสมุนไพรหลายชนิดจะไม่อันตรายแต่ปริมาณขนาดของการที่ใช้มากเกินไปอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือเกิดผลข้างเคียงจากการรักษาได้โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่มีความทนต่อยาน้อยกว่าผู้ใหญ่ สี่ ถูกวิธีวิธีการใช้ยาหรือการนำสมุนไพรมาปรุงประกอบเป็นยาควรทำให้ถูกต้องตามหลัก เช่นบางชนิดต้องใช้ต้นสดขันน้ำต้มเคี่ยวต้มกับน้ำเป็นต้น ห้า ถูกโรค เช่นหากต้องการบรรเทาอาการท้องผูกก็ต้องใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ช่วยในการระบายถ้าไปใช้สมุนไพรที่มีรสฝาดจะทำให้ท้องผูกมากยิ่งขึ้น
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ
โซนสุขภาพดี
ที่ H Zone
H Zone โซนสุขภาพดี